เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการแต่ความมันไม่ได้ท้ายสุดนะครับ บิลลี่จากออสเตรเลียครับเจอกับลาฟาเอลจากฝรั่งเศสเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก160ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง178ต่อ175นะครับอายุ17ต่ออายุ31ครับ6ไฟต์ชนะ4แพ้2กับ ลาฟาเอลนั้น5ไฟต์ครับชนะ3แพ้2นะครับเอาละครับสถิติใกล้เคียงครับคู่นี้ บิลลี่นั้น พักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบางทองมวยไทย MMA ครับในขณะที่ลาฟาเอลนั้น พักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเอกเมืองนนท์ครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่าเดี๋ยวจับตาดูครับ17กับ31
31นี่ถือว่า ไม่แก่พี่โอน
ไม่แก่นะไม่แก่
แม่
ท่านกำลังติดตามชมทางผ่านทางช่อง YouTube Petchnumnoi Official นะครับ ถ่ายทอดสด จากสนามมวยป่าตองครับ ภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยอนันต์สนธิกุลนะครับ ฝีมือการประกบคู่ของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกฟัดบุรีนะครับ เรามีมวยให้ชม5วัน5รายการนะครับ เสร็จจากวันพฤหัสบดีเราเว้นวันศุกร์วันหนึ่งแล้วก็เจอกันใหม่ในวันเสาร์ Saturday Night นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์นี่เป็นคิวของป่าตองคอมแบททีมงานเดียวกับป่าตองไฟไนท์นะครับ ก็ติดตามชมนะครับ เพชรลีลารัตนชัยมวยไทยแตกหักกับอนินเมตานักชกจากอินเดีย
ผัดแพ้ผัดชนะมาคนละครั้ง
<laughs> คนละครั้งนะ ครั้งนี้ครั้งแตกหัก
แตกหักเลยรู้ผลเลยครับ
นะครับ และย้ำกันอีกครั้งว่ามวยรอบ เพชรหนุ่มน้อยเอกเมืองนนท์มวยรอบหญิงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสนามมวยป่าตองนะครับ ก็คัดเอา16คนครับมา ร่วมแข่งขัน เริ่มประเดิมสนามในวันพฤหัสบดีที่2สิงหาคมนี้นะครับ
ตุลาครับตุลา
เอ้ยตุลา
สิงหานี่ผ่านมาแล้วพี่อ้น
<laughs> ตุลา กับขออภัยด้วย ตุลาคมนะครับ
ครับผม
ก็ ถ่ายทอดสดทางช่อง5ก็ติดตามดูนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ชิงเงินรางวัลกว่า100,000 บาทนะ
รุ่นพิมพ์นิยมครับ105 106 107ครับ มาดูคู่ปิดท้ายครับชิงแชมเปี้ยนครับ160 ปอนด์ครับ
โอ้โห
Billy Gibbon ครับ ออสเตรเลีย
โอ้บิลลี่โอ้โหมีหมัด 1-2 ก็เติมด้วยแข้งขวาครับ แม่เป็นมวยขวาแต่เตะซ้ายหน้าได้ดีครับบิลลี่
เด็ก17เท่านั้นนะ
ราฟาเอล พยายามจะเคลียร์ล่างครับบิลลี่ขยับเข้ามา แข้งขวาของราฟาเอลแล้วล็อกใน
นี่นักชกจากฝรั่งเศสครับเจอขวางหน้าครับ ขวางขวางอ้าวแม่พี่แย่งศอกก่อนครับโอ้โห
เอาแข้งขวามาเกี่ยวได้
แม่ จับยกเลยครับ
ออสเตรเลียกับฝรั่งเศสครับ
ยกแบบนี้ถือว่าไม่ผิดกติกานะ
ไม่ผิดไม่ผิด โอ้โหทิ้งน้ำหมัด 1-2 เสียบด้วยเข่าขวาเลยครับบิลลี่
โอ้โห ไม่แกขวางครับ แล้วง้างศอกเลยครับโอ้โหคุณพี่ว่ายังไงครับแม่ เจอแข้งซ้ายครับ
บิลลี่นี่วางซ้ายหน้าได้ดีนะครับราฟาเอลพยายามกระแทกหมัดยับซ้ายบิลลี่วางซ้ายอีกแล้วครับเอาเกี่ยวได้ทิ้งน้ำหมัดขวาเสียบด้วยเข่าขวาปักด้วยศอกครับโอ้โหเวลามานี่แกมาเป็นชุดเลยครับนักชกจากออสเตรเลีย
หน้าตาแกดูละอ่อนละอ่อนนะครับ แยกก่อนยาศาสตร์ครับ มือพันกันมัวมา อ้าว มัวหันไปดูอะไรครับมาหันไป้ดูอะไรครับโอ้โหเจอศอกขวาครับศอกซ้ายศอกขวาครับสับแล้วก็เสียบครับสับแล้วก็เสียบโอ้โห้
เอา โอ โอ ย
มาโชกเข้าไปโชกเข้าไปครับโชกโชกแล้วก็เสียบครับโอ้โห
โอ้
มา
มาเป็นชุดเลยครับโอ้จัดหนักจัดเต็มครับ
แตกเลยครับ
แตกเลยครับ
ไหวไม่ไหวครับมา
ไหวไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
กรรมการโบกมือบายบายเลยครับ
กรรมการก็อยู่ใกล้นะครับ บิลลี่ครับ ดูภาพช้าครับกระโดดโอ้โหยัดเข่าขวาก็เต็มใบหน้าแหละครับ นี่ครับแล้วยัดเข่าขวาเข้ามา ปักด้วยศอกครับโอ้โห แล้วนี่ครับมาเป็นชุดเลยครับ ชุดใหญ่ใส่สูทเลยครับ ศอกซ้ายศอกขวา ศอกซ้ายศอกขวาครับแหวกกาดเข้ามาแล้วเสียบด้วยเข่า ยาศาสตร์คนเรียนต้องยุติ แล้วนับครับ ปิดเกมเลยครับ
By the way of knockout, and the winner, the new champion, Red Corner.
วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดเดี๋ยวเราชมภาพการคาดเข็มขัดกันก่อนครับเอฟ ดูครับ บิลลี่ กิมอนครับ นักชกจากออสเตรเลียคว้าเข็มขัดแชมป์ไปคาดเอว
And congratulations again for the new champion from Australia, Billy Gibbon.
วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วนะครับขอได้รับความขอบคุณจากดร.ชัยนันท์สุทธิกุลและก็โปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับผม